สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนนะคะจากช่องเจ๊แอนพาชิมค่ะทุกคน วันนี้แอนจะพาทุกคนนะคะ มาชิมอาหารจานด่วนจาน เรียกว่าอะไรนะจานด่วนพิเศษเลยอะแล้วเป็นร้านอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ชื่อว่าร้านน้องเปิ้ลนะคะทุกคนอยู่เส้นถนนสายลาดยาวนะคะ ก็คือออกมาจากทางแยกหนองเบนเนาะเข้ามาประมาณจากที่สิบกิโล ไม่ไม่ไกลติดถนนเลยร้านนี้นะคนเยอะมาก วันนี้แอนมาแต่เช้านะร้านเปิดตั้งแต่แต่เช้าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอ่าเจ้าของร้านกันเลยนะทุกคนมาค่ะทุกคนตามมาเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะแอนนะคะ ได้มาอยู่ใกล้ๆกับเจ้าของร้านแหละ เป็นเจ้าของร้านของน้องของน้องเปิ้ลอันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ้ยค่ะ
อ่าคุณนุ้ยนะคะ คุณนุ้ยนี่คือเป็นเจ้าของร้านของร้านน้องเปิ้ล
ใช่ค่ะใช่
ร้านน้องเปิ้ลนี่เอ้าทำไมไม่ใช่ไม่ชื่อเปิ้ล <laughs> นิดนึง
อ๋อพอดีเอ่อ
เป็นชื่อมาจากที่ไหนที่มาที่ไป
ตอนนั้นที่ก่อตั้งร้านนี้นะคะ พอดีท้องลูกสาว
อ่า
ลูกสาวแล้วย่าตั้งให้ชื่อว่าแอปเปิล
อ่าค่ะค่ะค่ะ
อ่า แอปเปิล แล้วทีนี้ ช่วงก่อสร้างร้านเราก็จะคลอดน้อง
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ชื่อร้านน้องเปิ้ลดีกว่าเป็น
อ๋อแบบ
เพิ่ง คือจะมาขายที่นี่ แล้วก็มาเลี้ยงลูกอยู่นี่ด้วย
อ๋อใช่
ใช่ตอนแรกคิดว่าจะทำร้านเล็กๆ
ค่ะแล้วเราลองเปิดร้านความจริงทำเลตรงเนี้ยมันติดถนนเลยนะติดถนนแต่ยาวใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แถวนี้เรียกว่าโป่งยอหรือเปล่าไม่รู้
โป่งยอค่ะ
โป่งยอนะคะทุกคนแล้วร้านนี้เปิดมาหลายปีแล้วล่ะ
ตรงนี้โป่งยอ
ประมาณสัก
สี่ปี
สี่ห้าปี
สี่ห้าปีได้แล้วค่ะแต่เดิมทีจะขายอยู่ตลาดลาดยาว
สี่ห้าปีได้แล้วเนาะ อ่า
ใช่
แล้วแค่มันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงว่าถึงมาอยู่ตรงนี้ตัดสินใจมายังไงเพราะว่าเข้าใจป้าว่าตอนแรกๆมันไม่ค่อยมีคนเข้ามาเลย
อ๋อ
ผ่านไปผ่านมาแต่ร้านนี้ก็เขาเปิดแล้วล่ะ
แต่ก่อนเป็นป่าอ้อย เป็นป่าหมดเลยใช่
เออใช่ <chuckles>
เป็นป่าอ้อย คือเราเป็นคนหนองนมวัวทางหนองยาวทางนู้นเราจะต้องวิ่งไปขายของที่ลาดยาว
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่า เราเห็นตรงนี้ ซึ่งร่มรื่นดีแล้วก็ไหลทางที่แบบสามารถจอดรถได้
อืม
รถสิบล้อสามารถแวะทานได้แล้วก็มีความร่มรื่น
เออ เออ เออแล้วแล้วลูกค้านะมาตั้งเช้านี้เปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
หกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งหกโมงเช้านะไม่น่าล่ะเจ็ดโมงนี่คือลูกค้ามาแล้วถึงกี่โมงคะ
ใช่ ใช่ ถึงบ่ายสามครึ่งค่ะ
ถึงบ่ายสามคือของหมดแล้วอ๋อแล้วลูกค้าไม่มีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหยุดทุกวันไหนเอ่ย
ไม่มีวันหยุดประจำแต่ว่าถ้าจะหยุดจะแจ้งทางเพจร้านนะคะ
อ๋อ อ๋อมีเพจร้านด้วยนะคะเพจชื่อว่าเพจร้านอ่าน้องเปิ้ลเลยนะคะทุกคนติดตามได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าเอ๊ะจะหยุดหรือเปล่าโทรมาสอบถามได้
ใช่มีเพจร้าน น้องเปิ้ลร้านน้องเปิ้ลเลย อ่า ส่วนมากลูกค้าประจำจะโทรสอบถาม
เบอร์อะไรคะ
และก็ดูหน้าเพจ
ดูหน้าเพจเบอร์อะไรคะ
ใช่ ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์
เจ็ดหกแปดเก้า
ค่ะ
ค่ะ
อ่าทุกคนคะใครผ่านไปผ่านมานะคะเฮ้ยร้านน้องเปิ้ลเปิดหรือเปล่าหิวขึ้นมาเฮ้ยจะไปสักหน่อยร้านนี้ส่วนใหญ่แล้วอาหารเมนูแนะนำนี่เป็นอะไรคะเนี่ย
เอ่อ ที่ร้านจะขายดีต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูอ่าต้องมาชิมทุกคนข้าว
ข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบ
โอ้
ค่ะ แล้วถ้าช่วงบ่ายลูกค้านึกถึงจะทานก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะเด่นเรื่องต้มยำเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว
นะแสดงว่าของเขารสเด็ดทุกอย่างทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ
มาชิมได้ก็คือ
แต่ถ้าหมูกรอบจะต้องมาก่อนสักก่อนเที่ยงนะคะ
อ่า
จะจะหมดไว
ถ้างั้นวันนี้แอนต้องสั่งหมูกรอบแล้วทุกคนเราเราต้องลองมาชิมหมูกรอบแสดงหมูกรอบที่นี่พิเศษที่สุด
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่
มีการกรรมวิธีในการทำหมูกรอบ
ใช่ก็ค่อนข้างหลายขั้นตอน
อืมทำเองใช่ไหมคะทางร้านทำเอง
ทำเองเลย ใช่
โอ้แล้วก็ร้านนี้นะคะให้ทุกคนดูนะมันมีแบบมีทั้งขนมมีทั้งยังมีขนมที่มันหลากหลายอันนี้
ขนมจีบขนมจีบที่ร้านจะทำเองนะคะ
อันนี้ที่ร้านทำเองแล้วก็มี
ใช่ มีกุ้ยช่าย
ครบทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ ก็จะเป็นของทานเล่นระหว่างรออาหารเงี้ย
อ๋อมีของทานเล่นนะคะนี่ทุกคนช่วงรออาหารแต่อาหารนี่ไม่ช้านะจานด่วนจริงๆแล้วก็ไม่ช้าแล้วก็มีขนมนี่บอกสิคะว่าเป็นยังไงตอนนี้
ค่ะ ขนม ขนมอันนี้เป็นขนมชั้นนะคะ อยู่คู่กับลาดยาวมานานแล้ว
อ่า
เออ แล้วก็คู่กับร้านมาตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆ เสียงตอบรับดีมากเลยค่ะ ลูกค้าจะต้องถามหาตลอดเวลาที่มาที่นี่
แล้วก็มีอีกเยอะเลยนะคะตอนนี้ขนมนี่ตรงนี้
มีมีอีกหลายอย่างนะคะ
มีทั้ง นี้นี่ได้เลยค่ะนอกจากว่าจะมีอาหารตามสั่งแล้วทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะนี่มีขนมหวานวิน่าทานทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นวุ้นมะพร้าว
จ้ะ
อันนี้วุ้นมะพร้าว นี่ขนมชั้น
ทานนะคะ
ข้าวหมาก
อ๋อ อีกหาหากินยาก
อันนี้เปียกปูนค่ะ
เปียกปูนเปียกปูนที่มันเป็นหน้าข้าวโพดมาด้วยใช่ไหมแล้วก็มี อันนี้คือขนม หม้อแกง
หม้อแกงค่ะ
อ่า วิมีมีทุกอย่างขนมแห้งๆก็มีนะคะนี่มีขนมแห้งของฝากไป
ค่ะ
มีส้มตำด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นอกจากอาหารตามสั่งอาหารจานด่วนแล้วก็มีขนมมีอะไรมีน้ำหลากหลายมีของฝากด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ทุกคนคะมากันให้ได้นะคะเราเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าอาหารนี้เป็นยังไงบ้างเราจะไม่รบกวนมากแล้วเพราะว่าลูกค้าเขามาเริ่มมาเยอะแล้วทุกคนโอเค
ค่ะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาสั่งอาหารจานด่วนกันอันนี้เมนูแนะนำนี่คือเป็นข้าวรวมมิตรหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะข้าวรวมมิตรก็คือจะใส่พวกหมูกรอบหมูแดงหมูไก่แล้วก็มีพวกน้ำจิ้มเครื่องครบรสเลยสำหรับคนที่แบบอยากทานหลายๆอย่างในจานเดียว้
โอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เริ่มต้นที่จานเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าข้าวรวมมิตรจะห้าสิบบาทค่ะ
อ่าทุกคนคะเดี๋ยวนี้เราจะมาทานข้าวรวมมิตรกันงั้นแอนสั่งข้าวรวมมิตรนะคะสองจานเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอต้มเลือดหมูด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะทุกคนโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปนั่งรอกันเลยเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะแอนได้ไปแล้วนะคะข้าว ข้าวหมูรวมค่ะทุกคนเรียกข้าวหมูรวมมีทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วเป็นเหมือนเป็นข้าวมันไก่เลยทุกคน แล้วก็ความจริงแล้วอะนะอาหารจานด่วนจริงๆอะมันจะมีทั้งกะเพราหมูกะเพราเนื้ออาหารเขาหลากหลายมากเลยอะคือน่ากินทุกอย่างแต่ด้วยความที่เราอะสรีระ เป็นคนตัวเล็กๆเนาะกินได้จุน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยสั่งมาจานหนึ่งก่อนทุกคนแล้วก็พร้อมกับแอนสั่งต้มเลือดหมูมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ รวมมาค่ะแล้วก็มีเป็นข้าวมันไก่เลยเนาะ นี่ทุกคนเขาที่แอนได้มานะโชว์ก่อนเนาะ เป็นน้ำราดนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มหมูแดงหมูกรอบนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็น signature ของเขาเหมือนกันที่ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วอะ จานด่วนเลยมาเลยค่ะทุกคนเรามา ลองชิมกันเลยนี่นี่นะคะ โอ้โห นี่น้ำจิ้มเยิ้มๆเลยทุกคน โอ้โหน่ากินน่ากินน่ากิน ไก่ข้าวมันไก่เนาะ อ๋อลืมโชว์เลยทุกคนที่ได้มาในนี้มันทั้งมีไก่มีทั้งหมูกรอบ หมูแดงอันนี้เป็นไก่นะคะทุกคนไก่ต้มเนาะ มาค่ะ อือหือ น้ำจิ้มข้าวมันไก่อร่อยมาก ขอบอก รสชาติ อร่อยอ่ะ แอนขอชิมหมูกรอบก่อนนะทุกคนเขาบอก หมูกรอบที่นี่นะถ้าเกิดมาสายๆหน่อยอาจจะหมดแล้วนะทุกคน เพราะว่ามีกรรมกรรมวิธีในการหมักอะ เยอะมาก อันนี้คือหมูกรอบค่ะทุกคนมา อือหือ หมูกรอบก็อร่อย คือมันจะมีรสชาติ กรอบของหนังหมูนะ แล้วเขาทอดด้วยน้ำมันร้อนๆนะ สูตรของเขานะ การันตีเลยว่าหมูกรอบที่นี่อร่อยมาก อันนี้คือหมูแดงนะคะ อือหือ หมูแดงเขานิ่มนะคะ ไม่แข็งกระด้าง หมูแดงที่นี่นิ่มค่ะ ไม่ไม่ไม่แข็งกระด้างเลยอะแล้วข้าวของเขานะทุกคน ข้าวของเขาอะ ข้าวนี่ เป็นเม็ดสวยๆนะคะ แล้วก็นิ่มไม่แข็ง นะคะ ไก่ของเขานี่ก็นุ่ม ยิ่งน้ำจิ้มไก่นะทุกคนอยากให้มาชิมเลยอะ จานด่วนจริงๆแล้วอร่อยมาก เขาบอก มาค่ะ อื้อหือ เป็น signature ของที่ร้านนะคะทุกคน นี่ ชามเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีหมูนะคะ มีหมู มีเลือด มีไส้นะคะ ขอชิมก่อนนะ ไม่ต้องเติมอ่ะ หมูก็นุ่ม แล้วหอม หอมเครื่องในของเขาที่เขาต้มด้วยกันน่ะทุกคน นี่ เขาจะโรยด้วย กระเทียมเจียวด้วย มันจะมีกลิ่นหอมๆ แล้วน้ำซุปของเขานี่ มีหัวไชโป๊มาด้วยค่ะทุกคน ที่เราได้ในต้มต้มเลือดหมูนะ น่ารับประทานมาก มีหมูสับทุกคน นี่ค่ะ กินกับข้าว มันไก่นะคะ สดน้ำซุปร้อนๆ อื้อหือ อร่อย อิ่มเลยล่ะจะบอกให้ ชิมแค่นี้ก็จะอิ่มแล้วนะเนี่ย คนคะเดี๋ยววันนี้นะคะ แอนจะ ต้องไปก่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคน แอนจะพาทุกคนนะคะ ไปชิมอะไรอร่อยๆอีกเนี่ย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามแอนนะ และแอนจะพาทุกคนกินของอร่อยๆที่ราคาย่อมเยาจับต้องได้ แล้วทุกคนจะไม่ผิดหวัง ค่ะทุกคนวันนี้แอนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ปันทำอย่างนี้
อืม
อย่าเล่น